เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับตรงเป้าเข้าประเด็นนะครับทาง Bangkok ที วี แล้วก็ท่านผู้ชมก็ยังสามารถที่จะรับชมรายการนี้ได้นะครับผ่านทาง เอ็ม คอท Network จานดำช่องที่ ยี่สิบห้า นะครับรวมทั้งจานเหลืองนะครับในส่วนของ ดี ที วี ด้วยนะครับนี่ยังไม่นับรวมเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเบิลทีวี ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณถาวรเสนเนียมซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นบุคคลที่คลุกคลีอยู่กับพื้นที่สาม สามสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะสมัยที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็ไปคลุกคลีตีโมงอยู่ในพื้นที่นะครับ เรากำลังพูดถึงเรื่องแนวนโยบายในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้างก็บอกว่าช่วงนี้รอมฎอนก็เลยอาจจะเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงอย่างต่อเนื่องทีหน่อยแต่บ้างก็บอกว่าเป็นเรื่องของนโยบายเป็นเรื่องของวิธีการเรื่องของแนวทางในการแก้ไขปัญหามันอาจจะตรงจุดไม่ตรงจุดอย่างไรเราไม่รู้นะครับแต่ว่าฟังจากคนที่มีประสบการณ์ในพื้นที่เมื่อสักครู่คุณถาวรบอกว่าเรื่องแนวทางเคอร์ฟิวเนี่ยแน่นอนว่าคุณถาวรไม่เห็นด้วย จุดยืนของพรรคประชาธิปัตย์ในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ช่วงหลังก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะ
ครับ
ด้านหนึ่งคือกฎหมายพิเศษก็ไม่อยากให้ใช้ใช่ไหมนี่คือจุดยืนของประชาธิปัตย์มาแต่ไหนแต่ไรเลย
ไม่อยากให้ใช้ครับ ครับ
ถ้าไม่ใช่กฎหมายพิเศษใช้อะไรคุณถาวร
ก็ใช้คืออย่างนี้กฎหมายพิเศษคือกฎหมายที่ให้อำนาจแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐ
อืมอย่างพรกพรกฉุกเฉินนี่
พรกฉุกเฉินอำนาจที่ใช้กันบ่อยมากก็คือไปเอาตัวบุคคลผู้ต้องสงสัย
ครับ อืมอืม
มาขังเพื่อซักถาม
อ่า
ขังทีหนึ่งเดือน
ครับ
ถามว่าเขาพลากลูกพลากเมียออกมาใครจะทำหากินให้ลูกเมียเขา
อืมอืม
เกิดความเครียดแค้น
ครับ
และถ้าหากว่า เอามาขังแล้ว
อืม
ไม่พอ
ครับ
ซ้อมตายซ้อมบาดเจ็บ
อืม ไปข่มขู่
ซึ่งมีเรื่องถึงศาลเยอะ
ครับอืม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 
เมื่อต้นปีนี้ก็ถูกศาลปกครองสงขลาพิพากษา
ครับ
ให้สำนักนายกจ่ายเงินให้กับผู้ถูกซ้อมถึงตายเป็นเด็กนักศึกษา
อืม ครับ
ไปแล้ว
มันเกิดอย่างนี้บ่อยไหมคุณถาวรเรื่องเอาเข้ามาสอบปากคำอืม
ยังคงเกิดจนเดี๋ยวนี้ ยังคือไม่ต้องบ่อยแล้วครับ
ครับ
ปีหนึ่งเกิดสักสิบกรณี
อืมอืมไม่ต้องสิบกรณีก็ได้มั้งสักกรณีสองกรณีก็ถือว่าเป็นการ
ก็เป็นเหตุ เป็นเหตุแห่งการอ้างที่จะตั้งเงื่อนไขให้
อืม ครับ
พี่น้องประชาชนผู้ ไม่นิยมชมชอบต่อรัฐอยู่แล้วเนี่ยนะ
อืมอืม
รังเกียจสยามประเทศอยู่แล้วเนี่ยนะ
ครับ
ก็จับตัวกันแข็งแกร่งขึ้น
อืม
รวมตัวกันมากขึ้น
ครับ
นี่คือเป็นเงื่อนไขที่ผมเรียกว่าเงื่อนไขสงคราม
อืมเพราะฉะนั้นทางประชาธิปัตย์จุดยืนชัดเจนมากนะฮะเรื่องกฎหมายพิเศษเนี่ยไม่ควรจะไม่ใช้ในพื้นที่
ครับ ครับ
มีมีจุดยืนหรือมีข้อเสนออื่นของประชาธิปัตย์อีกไหมฮะ
สิ่งต่อไปก็คือนอกเหนือจากยกเลิกกฎหมายฉบับนี้นะฮะกฎอัยการศึกกับพรกโดยศึกษา
อืม ครับ
ให้มีความพร้อมไปในแต่ละท้องที่
อืม
อย่างเช่น ในการเลิกกฎอัยการศึกสี่อำเภอ
ครับ
ที่สงขลาเราทดลองเลิกและเอากฎหมายรักษาความมั่นคงภายในไปใช้
อืม
นั่นคือมาตรา ยี่สิบเอ็ด
ครับ
เปิดโอกาสให้มีการเจรจากับกลุ่มผู้หลงผิดรู้เท่าไม่ถึงการเอาเข้ามามอบตัว
อืม ครับ อ่า
ลดกำลังฝ่ายตรงข้าม เพิ่มกำลังฝ่ายเรา
อ่า
เสร็จแล้วเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและส่งเข้าไปฝึกอบรม
อืม
เราทำอยู่
ครับ
ยุคนี้เขายังต่อเนื่องถ้าเขาสนใจเรื่องนี้ควรจะได้ทำต่อ
ครับอันนี้เป็นพรบความมั่นคงมาตรา ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด ครับ
ครับซึ่งมันต่างจากกฎหมายพิเศษที่เราใช้ในปัจจุบันใช่ไหมฮะ
คือกฎหมายพิเศษคุณต้องแบบให้ต้องต้องเข้าใจว่ามีอยู่สองฉบับหนึ่งกฎอัยการศึกมีอำนาจมาก
อืม ครับ
สองพรก
อืมพรกฉุกเฉิน
พรกที่เขาใช้กันบ่อยมากก็คือปิดล้อมตรวจค้น
ครับ
หรือเอาตัวคนที่สงสัยมาไว้ในอำนาจรัฐ
อืม
อยู่ๆดีๆสงสัยคุณประจักษ์มะวงศาน่าจะเป็นแนวร่วมของโจรก่อการร้ายเอาตัวมาขังเลย
อืม อืมก็เอามาเลย อ่า
โดยไม่แจ้งข้อหา
ครับ
โดยไม่มีพิสูจน์ความผิดว่าผิดข้อหาอะไร
อืมถ้าเป็นปกติธรรมดาทั่วไปต้องต้องแจ้งข้อหา
ต้องแจ้งข้อหามีการสืบสวนสอบสวนจนกระทั่งมีมูลว่าคุณประจักษ์กระทำความผิดในกรณีอย่างนี้ถ้าไปเอาคนบริสุทธิ์อย่างคุณประจักษ์มาสักร้อยคนล่ะอะไรจะเกิดขึ้นและถ้ามาตาย
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ อืมเอาเอามาแต่ละครั้งเขาเอามาได้กี่วันฮะ
สามสิบวัน
สามสิบวันแล้วต่ออีกได้ไหมฮะ
ครับ ไม่ได้แล้วทีนี้ไปขังต่อวิอาญาพอเจอว่ายัดเยียดข้อหาสักข้อหาหนึ่ง
ไม่ได้แล้วต้องเอาเขียน อ๋อ ครับ
คุณนี่เคยไปวางระเบิดที่โรงเรียนนะ
อืมอืม
ไปเผาโรงเรียนนะใส่เข้าอีกทีนี้เข้าวิอาญามาควบคุม
ครับ
ได้อีกแปดสิบสี่วัน
อ๋อ
ผลสรุปของการเอาคนเหล่านี้มาควบคุมตัวมาดำเนินคดี
ครับ อืมอืม
ไปดูในข้อมูลของศูนย์ข่าวอิสระหรือที่ไหนก็ได้
ครับ
ศาลยกฟ้องเสียประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือจับคนผิดตัวไงครับ
อืม ครับ อืมคือจับมาแล้วไม่มีมูลหรืออาจจะไป
นี่คือกะ ไม่มีมูลไม่เป็นความผิด
ครับ อืม
การที่เอาคนบริสุทธิ์แม้แต่เพียงคนเดียวมาขังไว้ในห้องขังมาอยู่ในอำนาจรัฐ
ครับ
ก่อความเครียดแค้น
อืมอืม
ก่อความโกรธเกลียดชังที่มีต่ออำนาจรัฐมาก
ครับ อืมอืม
นี่คือเงื่อนไข
ครับ
และ รัฐเองก็มักจะใช้กฎหมายนี้เพื่อให้เกิดความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่ที่ขี้เกียจไม่มีประสิทธิภาพในการทำงาน
อืมอืม
จะจับใครมาก็ได้
ครับ
สีเขาว่าในร้านน้ำเช้าว่านายประจักษ์มะวงศาเป็นแนวร่วมของโจรก่อการร้ายเอาตัวมาเลย
ผมนี่ถูกยกตัวอย่างบ่อย
<laughs> นี่ให้เห็นให้เห็นนะให้เห็น
<laughs> ครับครับอืม
ให้เห็นว่าคนบริสุทธิ์อย่างคุณประจักษ์ก็มักจะถูกยัดเยียดข้อหาได้
ครับ อืม อืมเรื่องเรื่องแนวทางในการเจรจาเนี่ยในมุมของคุณถาวรมองไงเพราะว่ามันมีข่าวมาเป็นระยะระยะว่าคนที่อยู่
ยุคผมก็เจรจา
อยู่แดนไกลก็พยายามที่จะไปขอเจรจงเจรจาโดยประเทศเพื่อนบ้านเป็นตัวกลาง
คุณทักษิณเอาเงินไปฟาดหัวเขา
อืม
มันไม่ใช่ฮะ
อืม
ไปเสนอเขาเป็นร้อยร้อยล้านหลายร้อยล้านเพื่อที่จะเยียวยาให้กับคนที่
อืม
ถูกกล่าวหา
ครับ
เขาไม่เอาด้วยฮะเขาไม่น่าไม่นะไม่ไม่มานั่งเจรจาด้วยคุณทักษิณคิดว่าเงินคือเรื่องใหญ่ที่สุด
อืม
คิดเหมือนท่าน
ครับ
คนอื่นไม่ได้คิดเหมือนท่าน
อืม
คนอื่นเขาคิดศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์สิทธิมนุษยชนอัตลักษณ์
อืม ครับ
ความยุติธรรม สิ่งเหล่านี้
ครับ
เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเงินเป็นแสนแสนล้านของคุณทักษิณ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นทักษิณเริ่มเลิกสิครับวิธีการเจรจาที่เอาเงินไปฟาดหัว
อืม ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดคืนความยุติธรรมให้เขา
อืม
ให้เขาอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี
ครับ
การเจรจากับ ผู้มีอุดมการณ์ในการแบ่งแยกดินแดนไม่ใช่เริ่มต้นในยุคทักษิณแล้วครับพวกผมก็ทำ
อืมอืม
แต่ทำไปได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
ส่วนหนึ่งก็มามอบตัวส่วนหนึ่งก็ต้องเจรจากันไป
อ่า ครับ
การเจรจาในไอร์แลนด์เหนือระหว่างแคทอลิกกับโปรเตสแตนต์ใช้เวลาสามสิบ
อืม
ปี
อืม
การเจรจาในมินดาเนาที่ผมรับเชิญจากมูลนิธิเอเชียที่จะไปวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี้ย
ครับ
ใช้เวลายาวนานหลายปีมาก
อืม
การเจรจาในติมอร์ก็ใช้เวลายาวมาก
ครับ
กับกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า กลุ่มชนดั้งเดิมเจ้าของแผ่นดินเกิดและก็ถูกอีกประเทศหนึ่ง
อืม
ไปผนวกเอาแผ่นดินนี้มาเป็นของอีกประเทศใหญ่
ครับ
เหมือนอย่างกับของเราเนี่ยนะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นวิธีการเอากำลังกำลังพลทหารมากๆเข้าไปบดขยี้เข้าไปรักษาความมั่นคงความปลอดภัยแต่เพียงประการเดียว
ครับ อืม
ล้มเหลวครับ
ครับ
ต้องควบคู่ไปกับการพัฒนาการสร้างเปลี่ยนความคิดความเชื่อ
อืมอืมครับ
การเปลี่ยนความคิดในการแบ่งแยกดินแดนต้องเกิดต้องทำการเปลี่ยนความเชื่อว่าแผ่นดินแม่ของเราเราต้องเอาคืนให้ได้ต้องทำ
ครับ อืม
ทำให้เขาเห็นว่าอยู่ในราชอาณาจักรสยาม เขาเป็นนายูเราเป็นซีแอ
ครับ
อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข
อืมอืม
เขามี ความเป็นอัตลักษณ์อยู่เขามีความศักดิ์ศรีมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์อยู่
ครับ
ประกอบอาชีพตามวิถีชีวิตของเขา
อืมอืมคือไม่ต้องไปกระเทือนวิถีชีวิต
ไม่
ประจำวันของเรา
ครับ ครับ
ครับอันอันนี้มันทำได้ในทางปฏิบัติคุณถาวร
เราทำมาแล้วและประสบผลสำเร็จมาแล้วตั้งแต่ปีเริ่มทำปีสองสี่ยุคพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ครับ
จนกระทั่งถึงปีสี่สามยุค
อืม
ชวนหลีกภัยเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองเหตุร้ายเหตุรุนแรงในห้าจังหวัดเกิดเพียงสิบห้าครั้งและไม่มีการตายเกิดขึ้น
อืม
แต่ทักษิณได้ส่งสัญญาณผิดที่เรียกว่าใช้กำปั้นเหล็ก
อืมอืม
ท่านทักษิณนายกทักษิณอดีตนายกทักษิณได้ไปให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์สเตรทไทม์
ครับ
ที่สิงคโปร์
อืม
เมื่อปีห้าสี่ ยอมรับผิดเอาไว้
ครับ
แล้วณวันนี้กำลังจะตั้งศูนย์เพนตากอน
อืมเออนี่
ที่ นิยมใช้ความรุนแรง
<laughs> เป็นเป็นตะก้อนสองเนี่ยในมุมของประชาธิปัตย์มุมของตัวถาวรมองอย่างเงี้ยฮะ
หนึ่งฮะ
ครับ
องค์กรที่มีอยู่แล้วทำไมไม่ใช้เกิดประโยชน์ทำไมตั้งองค์กรใหม่
อืม
สอง
เป็นตะก้อนนี่มันจะซ้ำซ้อนกับศูนย์ไอ้ปฏิบัติการเดิมไหมฮะ
ก็ ก็หนึ่งจะไปหนึ่งซ้ำซ้อนกับสบกชที่เขาตั้งอยู่ก่อน
ครับ
ก็คือของของของเพื่อไทยนั่นแหละ
ของคุณกาของร้อยตำรวจเฉลิมสุขน
แต่ของเราที่เราคือสอบตไปใช้สอบตที่มีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องทำหน้าที่อยู่
ครับ อืมอืม
ไปใช้กรมนภาคสี่ที่มีแม่ทัพภาคสี่ทำหน้าที่อยู่
ครับ
และมีนายก
อืม
เป็นหนึ่ง
ครับ
ถ้าไม่ใช้นายกใช้เฉลิมก็ได้ยุทธศักดิ์คนเดียวก็ได้
อืม
รัฐมนตรีช่วยเกษตร คุณเต้นก็ได้
ครับ
ณัฐวุฒิใสเกลือก็ได้ใครก็ได้แต่คุณต้องกล้าที่จะรับผิดชอบถ้าคุณบริหารงานล้มเหลวคุณต้องถูกปรับออกนะ
อืม อืมอืมครับ
ต้องวัด กันด้วยผลงานเพราะฉะนั้นเมื่อไปตั้งองค์กรใหม่เกิดความสับสนและองค์กรนี้สอกข้าวว่า
อืม
จะไปสร้างความรุนแรงใช้วิธีการมิติด้านความมั่นคงอย่างเดียว
ครับ อืม
ถ้าไปใช้พรกหรือไปใช้เคอร์ฟิวยิ่งกระทบกระเทือนต่อสิทธิเสรีภาพไปจับเขามาขังโดยที่เขาไม่ผิดจะก่อให้เกิดความเครียดแค้นต่อรัฐบาลนี้มากขึ้นและเขาจะจับตัวกันอย่างเหนียวแน่นและมีปริมาณมากขึ้นจนกระทั่งอาจจะต้อง
อืม ครับ
มีการปล้นปืนกันอีกครั้งหนึ่งหรือมีการวางระเบิดยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ คือคือในมุมของรัฐบาลบางทีก็อธิบายในเรื่องที่คนทั่วไปบางคนก็อาจจะเห็นสอดคล้องด้วยหรือบางคนก็อาจจะบอกว่าคำอธิบายบางทีมันเข้าใจยากอย่างเช่นบอกว่าที่ระดับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองไม่ค่อยลงไปอย่างที่คุณถาวรตั้งข้อสังเกตนะฮะนายกก็ไม่เคยลงไปหรือรองฝ่ายความมั่นคงร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยที่ไม่ได้ลงไปเหตุผลหนึ่งซึ่งหลายต่อหลายคนได้ยินกันบ่อยก็คือว่าไปแล้วเนี่ยจะทำให้เจ้าที่ในในพื้นที่เนี่ยต้องมาวุ่นวายกับการไปดูแลความปลอดภัยอำนวยความสะดวกอะไรต่อมีอะไรก็เลยไม่ต้องลงไปหรอกก็ให้ทางเจ้าที่เขาทำ
ครับ คุณประจักษ์ครับเขาขึ้นไปประชุมที่อีสาน
ครับ อืม
ข้าราชการก็ต้อนรับ
อืม
ไปประชุมภาคเหนือก็ข้าราชการต้อนรับไปตรวจราชการภาคอื่นก็ข้าราชการต้อนรับ
ครับ อืม
ในขณะที่ข้าราชการที่อยู่ในทางใต้ต้องการขวัญกำลังใจพี่น้องประชาชนต้องการขวัญกำลังใจ
อืม ครับก็ก็อยากให้ไปไหมข้าราชการ
ก็ไปเขาต้องการให้ไปเพื่อหนึ่ง
อืม
ประชาชนผู้ได้ความเดือดร้อนเขาไม่กล้าร้องเรียนผ่านข้าราชการ
ครับ อืม
เขาจะได้ร้องเรียนผ่านรัฐมนตรี
อืม
ผ่านนายกรัฐมนตรีเสนอแนะวิธีการแก้ไขปัญหาถึงตัวผู้รับผิดชอบโดยตรง
ครับ อืม
ถ้าคุณบอกว่า คุณเกรงใจข้าราชการก็บอกข้าราชการเลยอย่ามาต้อนรับ
ครับ
ผมเฉลิมอยู่บำรุงกับดวง
อืม
อยู่บำรุงจะจับมือเกี่ยวก้อยไปด้วยกันและเชิญถาวรเสนเนียมไปด้วยอีกคนหนึ่ง
ครับ อืม อ่า
ได้ครับ
ลงไปในพื้นที่ก็ลงไปเองไม่ต้องให้เจ้าที่มาต้อนรับ
อ่า ไม่ต้องฮะไม่ต้องไปเลยไปกัน
ครับอืม ครับ
หรือนายกบอกว่าหนูเป็นผู้หญิง
อืม
ผู้ร้ายโจรก่อการร้ายจะสงสารหนูจะลงไปแก้ไขปัญหากลุ่
ครับ
สวมหิญาบแดงไปเลยท่านนายกครับ
อืมอืม
วันที่ไปหาเสียงทำไมสวมหิญาบแดงได้ไปเลยไปแก้ไขปัญหา
ครับ อืม
ไป
แต่แต่ถ้าเกิดมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับคุณเฉลิมหรือนายกลงไปที่ว่าเนี่ยมีไม่มีเจ้าที่มาต้อนรับแล้วใครจะต้องรับผิดชอบอะฮะ
คนตายก็รับผิดชอบเองทำไมผมเวลาลงพื้นที่ผมกล้ารับผิดชอบเองล่ะ
มีมีคนไปด้วยไหมเวลาคุณถาวรลงไป
ก็มีสามสี่คน
อ่า
มีตำรวจที่คอยอำนวยความสะดวกเส้นทางกันสี่ห้าคนแค่นั้นเลยครับ
ครับ
ไม่ต้องไปกันทั้งกองทัพหรอก
อืม
เหมือนอย่างกับที่อดีตนายกทักษิณไปเนี่ยเกณฑ์ทหารกันไปทั้งกองพันเลยสองสามกองพันด้วยซ้ำไป
ครับ อืมอืม ครับครับเอา
เพราะฉะนั้นการแก้ตัวว่าเมื่อลงไปแล้วจะก่อให้เกิดความวุ่นวายเจ้าหน้าที่ต้องเดือดร้อน
อืม
เป็นการแก้ตัวที่น่าหัวเราะเยาะอย่างยิ่ง
อืมอ่ะสุดท้ายคุณถาวร ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่หลายคนบอกว่ามันเกี่ยวกับรอมฎอนเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวไม่รู้เนี่ยถ้าประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลตอนนี้จะแก้ยังไงเอาสั้นๆนะฮะ
หนึ่งใช้การเมืองนำการทหาร
ครับ
สองพัฒนาให้เป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชน
อืม
การสำรวจ ความต้องการในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาภาคใต้พี่น้องประชาชนที่นั่นก็บอกหนึ่งเขาให้มีการพัฒนาด้านเศรษฐกิจครัวเรือนของเขาให้ดีขึ้น
ครับ
สองปัญหายาเสพติด
อืมอืม
สามความมั่นคง
ครับ
ความมั่นคงนี่อยู่อันดับสุดท้าย
อืม
ไม่ใช่มาอันดับหนึ่งแต่รัฐบาลนี้กลับเอาข้างล่างไปไว้ข้างบนว่าความมั่นคงมาอันดับหนึ่งจะเอาเครื่องบินไปลาดตระเวนในขณะที่ทหารลาดตระเวนอยู่บนเส้นทางนั่นไปอารักขาทหารด้วยกันไม่ใช่ดูแลพี่น้องประชาชน
อืม ครับ ครับ อืม อ่า ครับ
แล้วถามว่าคุณบินอยู่ข้างบนเขาก็ได้ยิน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า
อืม
จากข้างล่างไป
อืมมันสอยได้ไหม
ผู้ก่อการร้ายก็มีเยอะถอยได้ครับ
พอแล้ว <laughs> เอาละ
ให้สุกพลไปขับเครื่องบินเองดีกว่าถ้าเอาอย่างนั้น
ครับ อืมเอาละฮะนี่ก็คือมุมมองส่วนหนึ่งฮะจากคนที่คลุกคลีตีโมนะครับแล้วก็ได้รับมอบหมายจากรัฐบาลชุดที่ผ่านมานะครับในการดูแลพื้นที่ สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ปัจจุบันถึงแม้ว่าจะเป็นจะเหลือแค่รัฐมนตรีเงานะแต่ว่าก็ดูแลอยู่ใช่ไหมฮะก็สนอกสนใจอยู่เรื่องปัญหาในพื้นที่
ครับ
สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้เหมือนกันนะครับในมุมมองของคุณถาวรเสนเนียมนะครับวันนี้เราก็ได้กันอย่างน้อยก็สองเรื่องนะฮะก็คือเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลจองกฐินที่ว่านี่นะครับกับเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ สามสี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้วันนี้ก็ฟังกันนะครับแล้วก็เห็นภาพเห็นแนวทางกันพอสมควรละ โอกาสหน้าคงจะได้มีโอกาสกลับมารบกวนคุณถาวรใหม่นะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณถาวรนะครับขอบคุณนะครับ
ด้วยความยินดีครับ
ครับ เวลาหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็ลาไปพร้อมกับทีมงานพร้อมกับคุณถาวรเสนเนียมนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ครับยังมีสาระดีๆเรื่องราวดีๆแล้วก็มี คนที่มาร่วมรายการนะครับที่เป็นบุคคลที่น่าสนใจในแต่ละเรื่องเช่นเดิมนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ